สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องพังถุงเงินบุญมีนะครับ วันนี้ก็พามาดูสาวๆนะครับ พาสาวๆเราลงมากินหน้าปราสาทสัจธรรมนะครับ มากินหญ้านะครับ ก็นี่ก็จะเป็นฝรั่งน้อยนะครับ กินอิ่มแล้วนะครับ ก็เขาก็เวลาให้กินหญ้าเขาจะไม่ค่อยกินนะครับ เขาจะเล่นแต่ดินนะครับ ฝรั่งน้อยของเรานะครับ ส่วนสาวแว่นตาดำอยู่นู่นนะครับ ใต้ต้นไม้นะครับ อิ่มแล้วฝรั่งน้อยของเรานะครับ ยืนนิ่งเลยนะครับ นี่สาวแว่นตาดำของเรานะครับ ก็กินอย่างเดียวเลยนะครับ ไม่สนใจใครนะครับ สาวแว่นตาดำนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นวิวนะครับ ทะเลนะครับ เป็นภาพบรรยากาศที่สวยมากนะครับ หาดูยากมากเลยนะครับ ก็น้องช้างของเราก็จะปล่อยให้กินรอบๆแถวนี้นะครับ เพราะว่าหญ้าสวยมากนะครับ ไม่ต้องไปเกี่ยวนะครับ ปล่อยให้เขาเดินกินตามธรรมชาตินะครับ เขาก็จะเดินกินไปเรื่อยๆของเขานะครับ ไม่ต้องผูกโซ่นะครับ ก็เขาจะเดินไปเรื่อยๆกินเรื่อยๆนะครับ เขาจะกินวนอยู่วนอยู่รอบๆแถวนี้นะครับ อันนี้ก็จะไปหาฝรั่งน้อยนะครับ นั่นก็จะเป็นปราสาทสัจธรรมนะครับ ด้านหน้านะครับ ก็ช่วงนี้ก็ยังไม่เปิดนะครับ ปราสาทของเรานะครับ ก็ยังไม่รู้เลยว่าจะเปิดตอนไหนนะครับ ตอนนี้ก็หาดบางแสนแล้วก็เกาะล้านเขาก็เปิดแล้วนะครับ ก็โควิดก็อยากให้หายไวๆนะครับ จะได้มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวนะครับ เจเราก็กินเอากินเอาเลยนะครับ เย็นเย็นมากนะครับ ใต้ต้นไม้นะครับ เป็นร่มให้ช้างได้อยู่ได้พักนะครับ แต่ก่อนบริเวณนี้จะเป็นที่ผูกช้างนะครับ แต่ก่อนตรงนี้ช้างเยอะมากนะครับ ตอนนี้เขานำพาช้างกลับคืนถิ่นหมดแล้วนะครับ กลับต่างจังหวัดนะครับ แต่ก่อนมีช้างพายงายาวด้วยนะครับ ก็มีหลายๆเชือกนะครับ แต่ก่อนอยู่ปราสาทสัจธรรมนะครับ ประมาณสิบกว่าเชือกได้นะครับ ปัจจุบันก็เหลือแค่สองเชือกนะครับ เจ๊ตุงเงินกับเจ๊บุญมีของเรานะครับ ตากับยายก็อยู่นี่มานานแล้วนะครับ เลี้ยงมา ก็ช้างมาจากบุรีรัมย์นะครับ มาเลี้ยงอยู่นี่นะครับ ก็นานพอสมควรนะครับ อยู่นี่นะครับ ก็ไม่ได้ย้ายไปไหนเลยนะครับ อยู่นี่อยู่นี่ตลอดนะครับ ประจำเลยนะครับ บางคนเขาก็ย้ายไปอยู่ปางอื่นบ้างนะครับ ก็ด้านขวาที่เป็นบันไดนี่ก็จะเป็น เกยขึ้นช้างนะครับ อยู่ด้านขวามือของเราเมื่อกี้นะครับ ฝรั่งน้อยก็อิ่มแล้วนะครับ หลบแดดก่อนช่วงนี้ เดี๋ยวดำนะครับ ก็จะเงียบสงบมากนะครับ เพราะว่า ยังไม่เปิดนะครับ ปราสาทของเรานะครับ ก็รอลุ้นดูว่าเขาจะเปิดวันไหนนะครับ ก็มาเที่ยวมาชมได้นะครับ แวะมาป้อนอาหารน้องช้างของเราได้นะครับ ถ้าเปิดนะครับ ก็เป็นภาพที่แบบ เงียบนะครับ เย็นสบายนะครับ ไม่มีเสียงรบกวนนะครับ เหมือนอยู่ในป่านะครับ เงียบสงบมากนะครับที่นี่นะครับ ก็ได้ยินแต่เสียงนก เสียงลิง เสียงสัตว์นะครับ ร้องนะครับ ก็เปิดเมื่อไหร่ก็ค่อยมาได้นะครับ สาวๆของเราก็หิวอาหารอีกแล้วนะครับ เจเจเราก็อยู่โน่นนะครับ คุณตาต้องคอยนั่งเฝ้าอยู่นะครับ เดี๋ยวกินต้นไม้เขาปลูกนะครับ เป็นความน่ารักของสองเชือกสองสาวนะครับ อยู่ใกล้กันไม่ได้เลยนะครับ เจเจตุงเงินจะแกล้งน้องอย่างเดียวนะครับ ต้องคอยเฝ้าดูใกล้ๆชิดนะครับ สวยมากนะครับ แล้วก็จะเป็นเรือนะครับ เรือออกทะเลนะครับ เขาเอามาไว้ด้านบนนะครับ ข้างบนก็จะเป็น ที่พักของ ชาวต่างชาตินะครับ เวลาเขามาเที่ยวมาชมนะครับ ดูท้องท้องฝรั่งน้อยของเรานะครับ ท้องป่องเลยนะครับ กินจนอิ่ม ถ้าเขากินอิ่มเขาจะเล่นดินนะครับ อันนี้เขาหิวอีกแล้ว กินเก่งมากนะครับ ก็เป็นช้างที่นิสัยดีนะครับ เลี้ยงง่ายนะครับ เจเจของเรานะครับ ไม่ดื้อนะครับ นิสัยดีมากนะครับ เข้าได้ทุกคนนะครับ ก็เป็นช้างที่นิสัยดีนะครับ อีกเชือกนะครับ ลักษณะนิสัยของช้างแต่ละเชือกจะไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็นักท่องเที่ยวจับได้นะครับ เข้าใกล้ได้นะครับ ถ่ายรูปคู่ได้นะครับ ก็ถ้าบางเชือกเขาก็จะทำใส่นักท่องเที่ยวนะครับ ต้องคอยมีควานยืนใกล้ชิดนะครับ เจ๊ของเรานี่จับได้นะครับ ถ่ายรูปกอดหอมได้หมดนะครับ ก็เป็นช้างที่นิสัยดีมากนะครับ น่ารักมากนะครับ ฝรั่งน้อยดูท้องใหญ่มากเลย เจ๊เราแอบหลบซ่อนอย่างเดียวเลยนะครับ เจ๊ถุงเงินนะครับ เขาจะกินอยู่แต่ที่เดิมนะครับ เขาจะไม่เดินไปไหนนะครับ เจ๊ถุงเงินนะครับ กินกินดีเหมือนกันนะครับ แต่ก็ไม่อ้วนนะครับ เพราะว่าฟันของเขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เขาจะค่อยๆเคี้ยวนะครับ นี่ก็จะเป็นปราสาทไม้นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ปราสาทไม้สัจธรรมนะครับ อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะครับ ใครจะมาเที่ยวก็รอปราสาทเปิดนะครับ ก็ค่อยมาก็ได้นะครับ ก็เป็นปราสาทไม้ที่แกะสลักด้วยไม้นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ สวยงามมากเลยนะครับส่วนด้านขวามือเราฝั่งนี้ก็จะเป็นทางเข้าทางออกของเรือนะครับ เรือลงทะเลนะครับ ก็แต่ก่อนน้ำจะท่วมตรงนี้นะครับ น้ำถึงนี่นะครับ ช่วงนี้น้ำลดนะครับ ก็เป็นภาพที่หาดูได้ยากนะครับ ครับ ก็สองสาวเราก็กินหญ้าอิ่มแล้วนะครับ กลับขึ้นที่พักแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้กับช่องช้างพังถุงเงิน พังบุญหมีด้วยนะครับ Elephant Thailand นะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้านะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะครับ ที่ติดตามโดยมาตลอดนะครับ ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับสองสาวของเราก็ได้กินอิ่มแล้วนะครับ กลับที่พักแล้วนะครับ ก็ได้นำภาพบรรยากาศสวยๆนะครับ ของปราสาทสัจธรรมนะครับ และทางลงทางเดินของช้างนะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ